สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดเพื่อนพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็เป็นเช้าที่ผมใช้ว่าเป็นเช้าหลักๆเลยพี่นะชุดหลักเลยนะมาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกในชุดรอบเช้าของเราในชุดนี้นะครับใครที่รับชมแล้วพี่นะฝากกดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กับช็อตเด็ดพระเครื่องด้วยนะพี่นะนะครับว่าของเราที่พี่นะพยายามจะนำเสนอพี่นะพระใหม่ๆพระหลากหลายมีให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกัน นะครับในชุดรอบเช้านะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเราครับพี่นะครับนี่เลยพี่นะครับ 0808985039 นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรา 0808985039 นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะพี่นะนะครับเผื่อท่านใดสนใจรายการไหนนะครับนะโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ มาเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันพี่นะในชุดรอบเช้านะได้แล้วบ้างนะครับรายการแรกพี่นะผมเริ่มต้นด้วยพระขุนแผนครับพี่นะครับขุนแผนองค์นี้นะครับต้องใช้ว่าเป็นเนื้อดำนะครับโอ้โหพี่เนื้อดำแล้วดูหน้าดูตาดิแม้ติดนะครับนะติดทั้งหน้าติดทั้งตานะครับนะคือความคมนี่ต้องยอมรับเขาเลยพี่คมจริงนะครับและได้องค์นี้ครับพี่นะวชนนะวัดชัยนานะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อตัดวัดชัยนาครับพี่ขุนแผนองค์นี้นะเนื้อดำ สวยเก่าแห้งและธรรมชาติ300นับหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะเอาไป300 บาท นะครับแล้วก็ได้ปกลพบุรีพี่นะปกสนิมแดง นะครับสนิมแดงนี่เดิมๆเลยพี่ที่ดูเนื้อนะครับนะดูเนื้อดูไขปกดูธรรมชาติ สำหรับปกสนิมแดงลพบุรีนะครับ สำหรับลพบุรีองค์นี้นะครับราคาเขย่าใจไปในชุดรอบเช้าเลยนะเอาไป300นะครับ300เบาๆ300แผ่วๆไปนะครับเบาๆบางๆพี่300 บาทนะครับปกสนิมแดงนะ300พี่ฟังราคาดูแล้วกันนะครับเขย่าใจขนาดไหนนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นของหลวงพ่อทบ นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหน้าฝรั่งนะครับหลวงพ่อทบโอ้โหเก่าขนาดนี้พี่เนี่ยพี่ดูความเก่าเนี่ย เก่าขนาดนี้นะครับจะพลาดได้อย่างไรเล่านะจะพลาดได้อย่างไรเล่านะครับเก่าจริงๆจะพี่จ๋านะครับสำหรับหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งครับพี่ นะครับตำนานสายเหนียวแห่งเมืองเพชรบูรณ์เลยนะนะครับพี่จ๋านี่ตำนานสายเหนียวเลยนะ300 บาทนะครับเม็ดแตงครับพี่นะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดดูความเก่าเนี่ย นะครับพี่ดูความเก่าเนี่ยเม็ดแตงนะ ทั้งเก่าทั้งแห้งเลยพี่นะครับเก่าแห้งและธรรมชาติเนี่ย เม็ดแตงหลวงปู่ทวด300 บาทนะครับเม็ดแตงเพิ่งได้มาพี่ในชุดรอบเช้านะครับเอาใส่ซองไว้ให้เอา300นะครับ300 บาทพี่นะองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกยอดธง กรุบางกระจะป่ะ พระยอดธงครับพี่นะครับอันนี้เก่านับได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับโอ้โหเก่าจริงๆพี่เก่าคากรอบเลย นะครับกรอบเก่าพระยอดธงก็เก่า เอาสัก300แล้วกัน นะครับ300 บาทนะครับพระยอดธงเก่าจริงนะครับเก่าเดิมๆของเขาเลยเก่าธรรมชาติพี่นะช้างนะพี่นะเทวอันนี้เขาเรียกว่าพระพิฆเนศ นะครับขออนุญาตเรียกว่าเป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณ นะครับหล่อโบราณครับพี่นะพระพิฆเนศนะ นี่ นะครับพระพิฆเนศหล่อโบราณ ดูดิ เห็นไหมเป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณนะ โอ้เก่าจริง นะครับเก่าจริงครับพี่นะพระพิฆเนศนะดูดิ เก่าเดิมและธรรมชาติเลยอะ เอาไป300นะครับพระพิฆเนศนะ300 บาทนะครับกุศะใหญ่อันนี้กุศะใหญ่ครับพี่นะหลวงปู่เผือก พี่ดูโซนเนื้อแล้วกันนะโซนเนื้อความแห้งความเก่านะครับโซนเนื้อความแห้งความเก่านะครับหลวงปู่เผือกกุศะใหญ่ เก่าจริงครับพี่นะครับเก่าจริงไม่อิงนิยายเลย มาเดิมๆมาเดิมให้เดิม นะครับพี่จ๋านี่มาเดิมให้เดิม เอาไป300พี่กุศะใหญ่นะครับกุศะใหญ่นะ300 บาทนะครับกุศะใหญ่300องค์นี้พี่นะสมเด็จพระครูสุพจน์นะวัดสุทัศน์ครับพี่โอ้โหดูโซนเนื้อ แค่โซนเนื้อก็กินขาดแล้วพี่ นะครับโซนเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปเหลียวแลใครเลยเนื้อสวยมาก น้ำเนื้อสวยเนื้อแห้งเนื้อเก่า เห็นไหม สวยแห้งเก่าธรรมชาติ เก่าจริงนะครับโอ้โหเก่าจริงพี่ นี่ นะครับ เก่าจริงไม่อิงนิยาย เอา300 บาทนะครับสมเด็จนะนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทพระปิตาเนื้อเมฆพัดพี่ นี่พี่ดูโซนเนื้อนะองค์นี้เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัด ทั้งเก่าทั้งแห้งและทั้งธรรมชาติเนี่ย ปิตาเนื้อเมฆพัด เก่าจริงแห้งจริงครับพี่ เห็นไหมเก่าจริงแห้งจริงครับพี่ นะครับเอาไป300 บาท นะครับพี่จ๋า300 บาทนะครับนี่เหรียญหล่อนะครับนะเหรียญหล่อเดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อน นะครับผมนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อนเนี่ยเอาแบบว่าหมุนให้ดูห่างๆก่อนเลยครับผมเห็นไหม หมุนให้ดูแบบห่างๆก่อนเลยพี่นะครับได้ธรรมชาติดี2475นะครับหลวงพ่อน้อยเหรียญหล่อโบราณ มาแบ่งให้พี่ๆในชุดรอบเช้าไว้นะ นะครับนำมาแบ่งให้พี่ๆในชุดรอบเช้าของเราไว้นะ เหรียญหล่อพี่นะครับหลวงพ่อน้อย นะครับดูดิหล่อโบราณเอา300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็หลวงปู่ทวด <coughs> นี่พี่ดูเนื้อ เห็นไหมพี่ดูเนื้อนะ ปู่ทวดบัวรอบ โอ้โหดูเนี่ยดูโซนเนื้อนี่นะบัวรอบนะ บัวรอบเอา300นะครับหลวงปู่ทวดบัวรอบนะพี่ดาในชุดรอบเช้าของเรานะครับ300พร้อมส่งนะครับก้นลายเซ็นเดิมๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นตามร่องไหมเขาเรียกว่าก้นลายเซ็นเนี่ย เห็นไหมก้นลายเซ็น เห็นในร่องไหม ก้นลายเซ็นเดิมๆเลยพี่ นะครับปู่ทวดบัวรอบ จัดไหมล่ะนะครับราคาเบาๆอ่ะจัดไหมล่ะพี่เอ้ยนะราคาเบาๆอ่ะนะไม่จัดไม่ได้ครับพี่บัวรอบนะเอา ถ้าบัวรอบองค์นี้พี่นะเอาไปสัก300 บาทนะครับแม่เจ้า500ก็ไม่ได้เจ้า500ก็ไม่ได้ไปสัก300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสุพรรณหลังผ่านนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อโบยนะ ครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับเนื้อสวยจริงทั้งสวยทั้งเก่าทั้งแห้งและธรรมชาติ นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ สวยเก่าแห้งและธรรมชาติ นี่ นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเอา300นะครับพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะ300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้สิพี่นะครับโอ้โหไม่จัดได้ไงดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดพิมพ์พระรอดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดกับพี่พิมพ์พระรอดโอ้โหไขเดิมเลยพี่เอ้ยนะครับไขเดิมไขธรรมชาติ ไม่จัดก็ไม่ได้นะครับไม่จัดก็ไม่ได้ ราคาเบา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะพระรอดนะพระรอดเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้เป็นปกครับพี่นะครับปกก็ท้ายตลาดไหมดูเนื้อเนี่ย นะครับแล้วเนื้อเขาเข้มข้นและเข้มขังนะครับเข้มข้นและเข้มขังนะครับโอ้ขังจริงพี่นะครับขังจริงเดิมจริงธรรมชาติจริง เห็นไหมเข้มข้นและเข้มขัง เอา300 บาท นะครับเข้มข้นและเข้มขังนะ300 บาทนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนหลังแบบเคยเจอไหมขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยไหมพี่นับหลังแบบนะโอ้ยผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันพี่นะครับเป็นหล่อโบราณเดิมๆเก่าๆเลย นะครับแต่เป็นหลังแบบ นะครับหล่อโบราณเดิมๆเลยนะเก่าๆเลยนะแต่เป็นหลังแบบ ขุนแผน เนี่ยพี่ดูโซนเนื้อได้นะครับขุนแผนหลังแบบนะ โอ้เก่าและธรรมชาติเนี่ยดูเนี่ย เอาไป300นะครับเช้าๆพี่นับ300 บาทพร้อมส่งนะครับส่งได้ตลอดอ่ะของผมอ่ะแต่ว่าส่งได้ตลอดอ่ะของผมอ่ะนะครับแล้วก็องค์นี้ ก็แม้ได้เดิมพี่ผิวหิ่งๆเลยเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ผิวดำๆบอกผมแบบนี้นะ รูปหล่อไม่ทราบที่ผิวดำๆนะครับผมก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันพี่นะครับผิวดำๆได้มาเดิมๆเนี่ย นะครับผิวดำได้มาแบบเดิมๆอ่ะนะมีกิ่งไหมไม่มีกิ่งนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเป็นพระอาจารย์ท่านใดเนี่ย เอา300 บาท นะครับนี่รูปหล่อนะพี่นะผิวดำๆนะครับนะดำๆแห้งๆเลยนะครับหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม นะครับหนองหลวงฐานสูง หลวงพ่อเดิมนะหนองหลวงฐานสูง แต่จริงๆก็แบบได้ความเก่าอ่ะนะครับได้ความเก่าได้ความแห้ง และความเป็นธรรมชาติอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เอา300ไม่ได้แรงนะครับไม่ได้แรงนะเอาสัก300 บาทนะครับ คือเนื้อเขาก็ขึ้นพายออกพายเงินเลยนะครับเอา300 บาทนะครับแล้วก็ได้เหรียญ นี่ครับพี่เหรียญนะ อันนี้เป็นเหรียญของเขาพี่นะครับดูเนื้อเนี่ย เนื้อปากก้านะ เหรียญหลวงพ่อเดิม หลังหนุมาน นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหลังหนุมานนะ เอา300หลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหนุมาน เอา300 บาทนะครับพ่อเดิมนะครับหนุมานนะเอา300นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระเจ้า5 พระองค์ครับพี่นะครับโอ้โหพี่บึงพญาสุเรนนะครับไขเดิมเลย นะครับทั้งไขเดิมทั้งธรรมชาตินะพี่นะครับบึงพญาสุเรนนะ เห็นไหมทั้งไขเดิมทั้งธรรมชาตินะครับแล้วอย่างนี้จะไม่จัดได้ไงใช่ไหมพี่ เนี่ยไขเดิมและธรรมชาติเนี่ยนะครับบึงพญาสุเรนพี่เผื่อท่านใดแบบอยากไปใช้ในราคาย่อมเยานะบึงพญาสุเรนไม่ได้หาได้ง่ายๆนะราคาย่อมเยามากเลยพี่เอา300 บาทนะครับบึงพญาสุเรนนะแล้วก็รูปหล่อไม่ทราบที่ นี่พี่ดูรูปหล่อเนี่ยนะครับเขาเขียนว่าหลวงพ่อน้อย นะครับมาคู่กับเหรียญหล่อเขาเลย นะครับมาคู่กันเลยพี่นะวันนี้เป็นรูปหล่อนะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อน้อย เห็นไหมหล่อโบราณเก่าๆเลยนะ เอา300นะรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จริงๆก็เป็นพระกิ่งนะพระชัยดีกว่าไหมองค์ไม่ใหญ่มากขออนุญาตเรียกว่าพระชัยแล้วกัน มีตุ่มอยู่4ตุ่มด้านหลังนะครับมีตุ่มอยู่4ตุ่มด้านหลังคาบขี้เบ้าเดิมเนี่ย เห็นไหมมีตุ่มอยู่4ตุ่มด้านหลังคาบเบ้าเดิมเนี่ย300 บาทนะครับ300 บาทพี่นะองค์นี้จะเป็นวัดพลับนะครับพิมพ์วันทา นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่วัดพลับ <coughs> พิมพ์วันทานะ เก่า แห้งเดิมและธรรมชาติ เห็นไหมวัดพลับพิมพ์วันทาพี่300 บาทนะครับเนื้อแบบปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าๆเลยพี่เอาไป300 บาท นะวัดพระพิมพ์วันทานะครับแล้วก็หลวงปู่บัววัดรวกครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับหลวงปู่บัวนะปิตานั่งยองนะครับหลวงปู่บัววัดลวกนะครับโอ้โหเก่าขนาดนี้นี่ครับพี่จ๋าเก่าซะขนาดนี้นะครับหลวงปู่บัววัดลวกเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยนะครับกำลังมองหาอยู่ไขเดิมเลย ไขเดิมไขธรรมชาติเลย300ปู่บัววัดลวกนะ300 บาทนะครับพระรอดโอ้โหเก่าไม่เก่าพี่มองดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับพระรอดนะ โอ้เก่าจริงๆครับพี่เก่าสุดแบบฉุดไม่อยู่นะครับเก่าๆเดิมๆและธรรมชาติแบบนี้นะ300 บาทนะครับพระรอดครับพี่พระรอดจัดไปในราคาเบาเลยไป300สำหรับพระรอด300 บาทนะครับพระรอด300องค์นี้ห้าเหลี่ยม พี่ดูเนื้อเนี่ย ห้าเหลี่ยมเนี่ยนะครับนะห้าเหลี่ยมเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเป็นวัดสุทัศน์เลยเนี่ย เก่าจริง เห็นไหมห้าเหลี่ยมนะ เก่าจริงไม่อิงนิยายครับพี่ เก่าเดิมและธรรมชาติเห็นไหม นี่นะครับห้าเหลี่ยม นะครับน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะเอา300บาทนะครับ300 บาทพี่นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นปู่จีน นะครับอันนี้เป็นความเกวียนนะพี่ นะครับความเกวียนหรือเม็ดรูปทรงหยดน้ำนะครับเม็ดรูปทรงหยดน้ำครับพี่ เอา300บาทนะครับปึ๊กเลยพี่ผมคุกรักเนี่ยนะครับปึ๊กเลยพี่ผมคุกรักนี่นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็กลักไม่ขีดนะครับกลักไม่ขีดนี้ได้เก่าเลยได้เก่าได้คาบวาดเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับกลักไม่ขีดนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย หลวงปู่ทวดกักไม่ขีดนะ พี่ดูโซนเนื้อก่อนนะดูโซนเนื้อดูหน้าดูตานะครับดูธรรมชาติ สำหรับกลักไม่ขีดนะ ดูโซนเนื้อดูหน้าดูตาและดูธรรมชาติ จัดไปในราคาย่อมเยาครับพี่ นี่300 บาท นะครับ300 บาทจัดในราคาย่อมเยานะครับองค์นี้จะเป็นพระเทิดนะครับเทิดนะพี่นะครับเนื้อตะกั่วสีแดง เห็นไหมเนื้อตะกั่วสีแดงนะพระเทิดนะ เอา300นะครับเทิดนะเทิดเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นะครับเป็นปังมันวิชัยอ่ะเอาไป300 บาท นะครับ300 บาทพี่นะครับองค์นี้เลยพี่นะครับสังกระจายพ่อดิดปากสะ นะครับสังกระจายพิมพ์ใหญ่พ่อดิดปากสะ โอ้โหยันเป็นเส้นเลยพี่ เห็นไหมยันเป็นเส้นเลยพี่นะสังกระจายนะพ่อดิดปากสะ พ่อดิดปากสะเอา300 บาท นะครับ องค์นี้จะเป็นของ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่นะเนื้อตะกั่วนะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่ ปู่สุขโพไซทองนะพี่นะเนื้อตะกั่วเอาอุดเดิม นะอุดเดิมนะปู่สุขวัดโพไซทองนะเนื้อตะกั่วครับพี่มีเล่นในระบบชัดเจนครับพี่พิมพ์นี้นะ เอา500นะครับเอา500 บาทนะครับแล้วก็วัดเกต อันนี้เนื้อสวยครับพี่นะ6 ชั้นนะครับ6 ชั้นเนื้อโซนมวลสาร นะครับวัดเกตพี่นะ6 ชั้นเนื้อโซนมวลสาร เผื่อท่านใดแบบสนใจนะครับเผื่อท่านใดเขาสนใจนะ จัดได้นะพี่นะในราคาย่อมเยา เห็นไหมจัดได้นะพี่นะในราคาย่อมเยาครับพี่นะครับองค์นี้นะ ครับ6 ชั้นเอา300นะครับวัดเกต300 บาทนะครับแล้วก็เม็ดนี้เลยพี่นะครับโอ้โหพี่แท้ดูง่ายนะครับนะเป็นเม็ดผงคุกรักครับพี่รูปทรงหยดน้ำไม่รู้หลวงปู่จีนหรือหลวงปู่ไข่นะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสด้านหลังนี่หดตัวเลยไหมย่นเลยไหม นะครับดูการเซตตัวเห็นไหมความแห้งการหดตัวการเขาเรียกอะไรการเซตตัวของเขา แห้งเก่าย่นและธรรมชาติ เอา500 บาทนะครับรูปทรงหยดน้ำนะ แล้วก็พ่อพระใส นะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อพระใสวัดหนองคายนะครับอันนี้หนองคายนะ นี่ดูดิดูหน้าดูตาดูทองเลยโอ้พี่อย่างสวย นะครับอย่างสวยอย่างงดงามเลยพี่ นะครับพี่จ๋านี่อย่างสวยอย่างงดงามเลยพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมอย่างสวยอย่างงดงามเลยพี่ เดิมและธรรมชาติ นะครับพี่จ๋าเนี่ย เดิมและธรรมชาตินะครับ โอ้โหนี่หมุนให้ดูก่อนเลยเนี่ย นี่นะครับสุดๆเนี่ย นะครับหมุนให้ดูก่อนเลย นะครับพี่จ๋านี่ผมหมุนให้ดูก่อนเลย นะครับ นี่พี่ดูผิวดูพันเนี่ย เอา500แล้วกันพี่พ่อพระใสนะในกล่องเลยพี่นะเขาใส่กล่องเก็บไว้นะเอา500 บาทนะครับพ่อพระใสนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่จ๋าสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อเดิม พี่ดูคราบดิ เห็นไหมพอเดิมนะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์พี่ นะครับแล้วมีคราบทองอันนี้อยู่ในกรอบเดิมเลยพี่ดูกรอบดิกรอบยังเป็นละอองอยู่เลยเนี่ยนะครับนะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะ เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย พอเดิมพี่มีรอยจานด้วยเนี่ยเอา500นะครับพอเดิมนะกรอบเดิมเลยพี่กรอบฝุ่นยังขึ้นอยู่เลยนะครับไม่ได้ไปสัมผัสเลยพี่เพิ่งได้มานะเอา500 บาทนะครับสำหรับพ่อเดิม อันนี้เก่าคากรอบเลยพี่นะครับเก่าคากรอบพี่เอา500พ่อเดิมนะแล้วก็สมเด็จรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะครับองค์นี้เลยพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่นะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนดูง่ายสบายตานะครับพี่จ๋าเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนดูง่ายและสบายตานะครับ เก่าจริง เห็นไหมเก่าจริงครับพี่บางขุนพรหมนะ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อคาบกรุเดิมๆเลยนะเอา500พี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะ เอา500 บาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ